หนึ่งนะมันเทียนอยู่ไหนอะ
ไม่
แถวบ้านอะจะเป็นบ้านคนจีนไฟแช็กนี่ไงไฟแช็กอยู่เนี่ยไอสัตว์ไปไหนเนี่ยอยู่เนี่ยสองอันเนี่ย
ไฟแช็กใครถืออะ แล้วเทียนรู้มีไฟแช็กต้องหาเทียน
เทียนไม่มี
โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเทียนในบ้านให้
ไม่เป็นไรเทียนถ้าไม่มีก็เดินถือเข้าไปก็เดินเข้าไปตรงๆใช้ไฟฉายก็ได้
มา นี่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 ลองถือได้ไหมเนี่ยไอเนี่ยเทียนเนี่ยถือดิ
ฮะ ถือที่อะไรกูกล้องไอสัตว์
เออเนี่ยถือได้เทียนเนี่ยแคท
เดี๋ยววันนี้ฉันจะดู
ถือ
มาถือเทียน
กล้องแค
กล้อง
นี่
ทตอนนี้แคทในมือถืออะไรอ่ะพี่งงกล้องว่ะ
แคท นี่โยนให้เราที่พื้นเนี่ย ไปไหนอ่ะ
กล้องอันไหนคือกล้องแคทวะ
เราถอยหลังไม่ได้หันหลังหันหลังเออนั่นแหละเทียนที่พื้นอ่ะเออ
แคทหนูลืมใส่ headgear แน่เลยไม่เป็นไรดูคนอื่นก็ได้
ไปแคทไปอยู่ตรงผี
ปิดไฟด้วยจ้าปิดไฟด้วยจ้า
รอถ่ายรูป
ปิดไฟให้หมดนะแล้วก็
ลาลา ลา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 
อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่เฮ้ยอย่ายืนจิตการกระจาย3จุดเลยมัน alone
กูอยู่ไหนดีวะ
มีกล้องทุกคนไหม
มีครบมีครบ
มี
โอเคยืนกระจายกันเลยยืนห่างกันออกไปเลยยืนคนละมุมเลยแล้วปิดไฟ มันไม่ hunt หรอก sanity เยอะมากทุกคนอะ sanity 60-70 มันไม่ hunt อยู่ละถ่ายรูปให้ติดก็พอ เรียกชื่อมันเลยนะ
ชื่ออะไร
แดนดอนน่าไว้ดอนน่าไว้
รอไอเบียร์ standby ตรงนั้นแหละ standby ตรงนั้นแหละ
ไม่อยู่ไหนอะ
ปิดไฟ
ดอนน่าไว้
ไม่อยู่ไหน
ด้วยไอ้เหี้ย
ไม่อะ
ไม่ต้องพูดเรียกได้เลยไม่ต้องใช้ไมค์ละ
ชื่อนะ
ดอนน่าไว้ปิดไฟด้วย
ดอนน่าไวท์ดอนน่าไวท์ดอนน่าไวท์
มึงดู head มึงดู head camera กูดิ
ดอนน่าไวท์
กูกำลังเล็ง
ได้ดูอยู่ปิดไฟเลยแบงค์ปิดไฟเลย
ดอนน่าไวท์
ปิดแล้ว
ดอนน่าไวท์
แบงค์ตอนนี้เนี่ย
Where are you? Where are you?
มีแต่เทียนของแคทข้างหน้ากูนะ
ดอนน่าไวท์
เสียงดังมากเสียงดังมากที่ห้องครัวกับระหว่างห้องครัวกับห้องน้ำสองที่เลยเสียงดังมาก มันกำลังมาจากทางห้องน้ำคิดว่านะ
Where are you?
ดอนน่าไวท์
เรียกว่าดอนน่า
ดอนน่าไวท์
activity ยังไม่ขึ้นเรียกต่อไปเรื่อยๆเรียกต่อไปเรื่อยๆ
ดอนน่าไวท์ดอนน่าไวท์ดอนน่าไวท์
เรียกต่อไปเรื่อยๆเลย
ดอนน่าไวท์ดอนน่า
ผีจะ
เรียกไม่เป็นไรดู
ไวท์
activity ก็
เทียน
ดอน
ยังไม่ขึ้น
อยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
น่าไวท์ดอนน่าไวท์
Where are you? Please show yourself.
พูดเลย
ดอนน่าไวท์
Please show yourself พูดอย่างนี้
Please show
อ๋อ
Show yourself.
yourself.
ทำเป็นเสียงแม่ติตัง Please show yourself
อะไรของเธอ
Please press one.
ต้องมีคนเป่าหูมันนะถ้ามีคนเป่าหูถึงจะผ่านนะแล้วก็ถ่ายรูป
Please press one.
กลับบ้านได้
กระจายก่อน
Please show yourself. Show yourself. Show yourself.
ใครมันเหงียนหน้าขึ้นเยอะจังวะ
ไอ้แบงค์
เฮ้ยเซ็นเซอร์ผ่านเว้ยเห็นไหมเซ็นเซอร์ผ่าน
เซนเซอร์ผ่านตรงนั้นแหละระหว่างห้องครัวกับห้องน้ำกับห้องน้ำอะดังอยู่สองที่
Show yourself.
แล้วก็ sound sensor ดังอยู่ตรงนั้น
Show yourself.
ต้องลุมเรียกชื่อก่อนชื่ออะไรนะ
ไม่มี
อะไรนะ
ดอนน่า
Donna
ดอนหน้าไว้
โอ้ย activity ไม่ขึ้นเลยทำไมมันขี้อายอย่างวะ
ดอนหน้าไว้ดอนหน้า
Donna ไว้
ไว้ดอนหน้าไว้กดอะไรหมุนนะกดตัวพีแล้วพูดใช่ไหม
Donna ไว้เพนนี่ไว้เพนนี่ไว้
เอ้ยเดี๋ยวเพนนี่ไว้นี่ไม่น่าใช่ละ
ดอนหน้าไว้ ดอนหน้าไว้
แบนชีมันล็อกแค่ตัวเดียวต้องยืนไกลๆกันหน่อยจริง
ดอนหน้าไว้
ได้
ๆใครตรงนั้นมีไม้กางเขนอยู่ป่ะเอาออกไปเป็น
ดอนน่าไว้ ดอนน่าไว้ไดหน้าวน
แบนชีมันกลัวไม้กางเขนเอาไม้กางเขนออกมา เดี๋ยวเอาไปทิ้งให้แม่ง ถ้าว่าเอาไม้กางเขนในแบนชีไม่ออก ไม่
ไม่มี
ดอนน่าไว้ Donna White come on
นิสัยมันอ่ะนิสัยมันไม่ชอบคนยืนใกล้กันเลยอ่ะต้องยืนห่างกันจริงๆอ่ะ
หัวห่างอะไรไงงั้นกู
มันดังอยู่
I'm close so far
เอางี้ เข้าไปอยู่ในห้องน้ำคนหนึ่งยืนห้องครัวคนหนึ่ง มันอยู่แค่สองมันอยู่แค่สองห้องนี้
ไม่ใช่หนูอ่ะห้องน้ำอ่ะหนูขออยู่ห้องครัวได้ไหม
เนี่ยกูห้องครัวอยู่เนี่ย
ไปเบียร์เข้าไปยืนในห้องน้ำอยู่คนเดียวปิดประตูด้วย
ห้องน้ำ
ไอ้
แล้วไอ้แบงค์ออกมาไอ้แบงค์ไปยืนห้องรับแขกไป
ไหน ไอ้แบงค์น่ะไปห้องน้ำไอ้สัตว์
ขวามือ
นี่ไงอยู่ห้องรับแขกแล้วอีเวน
ปิดไฟด้วยไอ้สัตว์
ไหนห้องน้ำ
ไป
ปิดแล้ว
มันไม่ชอบคนยืนใกล้กันมันโจมตีแค่คนเดียว sound sensor ดังที่ห้องครัวครับ
ดอนน่าไว้ดอนน่าไว้ไว้
แล้วเนี่ย
sound
พี่ไม่กดเปิดไมค์
sensor ดังที่ห้องครัว
ดอนน่าไว้ can you hear me
พี่ไม่กดเปิดไมค์
ดอนน่าไว้
กดตัว B กดตัว B กดตัว B กดตัว B
ดอนน่าไว้ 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 ดอนน่าไว้
Activity ยังต่ำอยู่ครับพอด
ดอนน่าไว้ดีอนน่าไว้ดอนน่าไว้
ไอ้แบงค์ต้องเป็นคนเรียกแล้วไอ้แบงค์กับไอ้เบียร์ sanity ต่ำ
ดอนน่าไว้ดอนน่าไว้
หน้าไว้ ดอนหน้าไว้
ของแคท sanity ไม่ค่อยลดเลยว่ะ
ดอนหน้าไว้
ดอนน่าไว้
ดอนหน้าไว้
ดอนน่าไว้
ดอนหน้าไว้
ดอนน่าไว้ดอนน่าไว้
เออเรียกไปเรื่อย
ดอนน่าไว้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 
หน้าไว้
เรียกไปเรื่อย
ดอนหน้าไว้
ดอนน่า
ดอน
ๆเดี๋ยวได้
ไว้
หน้าไว้
กลับบ้านแล้ว
ดอนน่าไว้ดอนน่าไว้ดอน
ใครเปิดไฟฉายวะอย่าเปิดไฟฉายดิ
ดอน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  ดอนน่าไว้ ดอนหน้าไว้เฮ้ยดังว่า
ตรงนั้นเอาวิญญาณหน้าไอเบียร์ใครจะอยู่ห้องน้ำอ่ะใครอยู่ในห้องน้ำ
งั้น
กูเนี่ยห้องน้ำไอ้เหี้ย
หน้ามึงเลย ถ่ายดิกดถ่ายดิเมื่อกี้ถ่าย
ลาแล้วลาแล้วเอ้ยไปกับแคทแล้วลาแล้ว
10 แล้ว10แล้ว10แล้วเข้าห้องน้ำปิดประตูปิดประตูมันหันปิดประตูดิปิดประตูดิ
แคทอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
ไอ้สัส
มันหันปะเนี่ย
เอากูแน่มันเอากูแน่
งั้นพี่มัน
อยู่หน้าเบียร์กดถ่ายเบียร์กดถ่ายเลยเอาเบียร์ไม่ปิดประตูวะ
กูโดนแห่กูโดนแห่
บอกให้มึงปิดประตู
ตอนแรกกูปิดแล้วใครจะเข้าไม่รู้
มันดันประตูอยู่เหรอไม่ใช่ผีน่าจะดันประตูมึงมันปิดช้าไปมันอยู่หน้าประตูไอเบียร์ใช่
เอาเหรอ ได้ด้วยเหรอ